นะครับแล้วก็ไปที่หุ้นเด่นวันนี้เลยดีกว่านะครับวันนี้วันที่10มิถุนาเนี่ย หุ้นเด่นเราเลือกกลุ่ม AMC มาแต่เป็นกลุ่ม AMC ที่ราคา laggard ที่สุดในกลุ่มก็คือตัว BAM นะครับเราไม่ได้
ค่ะ
หยิบตัวนี้มาเล่าสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้ราคาขยับขึ้นมาค่อนข้างดีแล้วก็เช้านี้บังเอิญคือ หนังสือพิมพ์ ฉบับหนึ่งลงหน้าหนึ่ง BAM ตัวใหญ่สุดเลยครับพี่กุย
ว่าไปสามารถ JV กับ แบงก์ต่างๆได้เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าในข่าวรู้สึกจะเขียนว่าแหล่งข่าวใช่ไหมคะเป็นแหล่งข่าวยังไม่ได้เป็นอะไรที่ Official แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการจัดตั้ง JV กับ AMC เนี่ยตอนที่ประกาศงบในไตรมาส 1ออกมาแล้วมี Analyst Meeting อะค่ะทางบริษัทก็มีการอัปเดตนะคะว่ากำลังคุยอยู่ตอนนู้นก็ประมาณสักเดือนพฤษภาค่ะ กำลังคุยอยู่กับแบงก์หลายแบงก์เลย 5-6 แบงก์ว่าจะมีการจัดตั้ง JM ว่าเป็น JV AMC ด้วยกันนะอาจจะเป็นหลายๆ JV ด้วยแล้วก็แต่บอกไซส์มาด้วยค่ะว่าแต่ละ JV เนี่ยไซส์ของธุรกิจก็อาจจะตกประมาณสัก 2,000 ถึง 5,000 นะคะ DE อาจจะสัดส่วนสักประมาณ 5 เท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีการปรับได้แล้วก็ถือหุ้นกันคนละครึ่งๆนะคะก็ คุยกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วแล้วข่าวก็มาออก วันนี้เดี๋ยวรอดูในลำดับถัดไปแล้วกันแต่ว่าโอกาสในความเป็นไปได้เนี่ยไม่ลำพังแบมอะค่ะ ทุกๆธุรกิจ AMC ก็มีการคุยกับแบงค์ด้วยเหมือนกันนะแล้วแต่ว่าใครจะจับกับใครแล้วแบงค์เองก็จับได้กับหลายเจ้าสำหรับแบมเนี่ยถ้าจับได้ก่อนแล้วก็ดำเนินธุรกิจได้ก่อนก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าตอนนี้ต้องรีบทำนะคะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้อย่างที่บอกว่ามาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ของแบงก์ชาติก็จะหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น NPL เนี่ยเพิ่มเข้ามาในตลาดเยอะมากนะคะถ้าเกิดว่าสามารถ set up บริษัทได้เร็วได้ทันนะคะก็จะอาศัยประโยชน์จากตรงนั้นได้แล้วก็ในไตรมาส2อะค่ะนี้กำไรในไตรมาส2จะยังไม่มีเรื่องของการไปจับมือร่วมกับแบงก์แล้วก็จัดตั้ง AMC จะเป็นการโตแบบออร์แกนิกล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะมีทั้งเรื่องของ รายได้จาก ตัวลูกหนี้ปรับโครงสร้างที่น่าจะดีขึ้นนะตามการ reopening แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย BAM เจอเรื่องของการปิดๆเปิดๆกรมบังคับคดีนะจากการล็อกดาวน์เนี่ยมันก็เลยขาย
อืมก็ใช่
NPA หรือว่าสินทรัพย์รอการขายนะที่เป็นแบบที่ซื้อมาเนี่ย ก็ขายไม่ค่อยได้นะเพราะฉะนั้นในช่วงไตรมาส 2เนี่ยน่าจะได้เห็นการขาย NPA ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็พอรายได้โตเนี่ยเรื่องของ Margin เองก็น่าจะฟื้นตัวแล้วก็แน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมามีการควบคุมต้นทุนเรื่องของ ต่างๆนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเห็นผลบวกทั้งรายได้แล้วก็ Margin ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับในช่วงไตรมาส 2 โดยเฉพาะในแง่ Q on Q แล้วก็ทั้งปีเนี่ยเชื่อว่าปีนี้ BAM น่าจะมีกำไรสัก 23% ซึ่งอันนี้เนี่ย ไม่รวม upside จากการ JV กับแบงก์ในอนาคตนะครับในการจัด
ค่ะ
AMC ซึ่งอาจจะไม่ใช่แบงก์เดียวด้วยถ้าตามข่าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่า BAM เนี่ยจะออกมา มีแจ้งตลาดไหมนะเกี่ยวกับคอมเมนต์ข่าวนี้ยังไงแต่เชื่อว่ายังไงก็คงต้องมีคุยเพราะ AMC ทุกเจ้าคุยกับแบงก์หมดนะเพราะฉะนั้น
อืม
แบงก์เองก็น่าจะต้องมีคุยอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือ ราคาหุ้นกลุ่ม AMC เนี่ยตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็น AMC โทษทีนะ JMT
JMT
หรือชโย
ชโย
ครับผมแล้วก็ตรงหัวด้วยเนี่ยก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นมาโดดเด่นมากนะครับในขณะที่ BAM เองเนี่ยราคาต้องบอกว่ายังอยู่ในโซนค่อนข้างจะต่ำนะครับถ้าดูจากชาร์ตที่เปิดเนี่ยเรียกว่าฟื้นตัวน้อยมาก เทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ฐานเลยนะครับของทางเทคนิคเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสที่จะต้องกลับมา outperform นะครับในช่วงระยะถัดไปเพราะว่าคนอื่นๆขึ้นไปแล้วนะครับคือคนอื่นนะฟื้นก่อนดีก่อนไปแล้วนะครับ BAM เนี่ยกำลังจะฟื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ามีโอกาสนะที่จะเกิด stock rotation นะภายใน sector จากตัวอื่นเนี่ยมาหา BAM ได้นะครับอย่างเราจะเห็นว่า
ค่ะ
JMT เนี่ย เริ่มพักในช่วงหลังนะครับชัยโยเองก็มีเริ่มพักเหมือนกันแต่ BAM เนี่ยกำลังเหมือนพยายามผงกหัวขึ้นนะฮะวันนี้เราเลยเลือก BAM มาเป็นหุ้นเด่นเลยนะครับราคาเป้าหมายจาก FSIA อยู่ที่ 25.50 บาทนะครับ ฝากเอาไว้นะฮะสำหรับหุ้นเด่นของเราในวันนี้ BAM